พี่น้องประชาชนครับ คดีมาเก๊า 888 นะ วันนี้เราก็ได้เห็นการปฏิบัติการของกองบัญชาการตำรวจไซเบอร์นะครับของ นะ พี่เจี๊ยบนะพลตำรวจโทนะครับนะ กับ พลตำรวจตรีวิวัฒน์คำชำนาญนะพี่เจี๊ยบก็คือผู้บัญชาการสท.ก็คือผู้บัญชาการไซเบอร์ การที่ผู้บัญชาการไซเบอร์เนี่ย เคยแถลงข่าวกับพี่น้องประชาชนสื่อมวลชนว่า คดีมาเก๊านะครับไม่มีหลักฐานจึงไม่สามารถออกหมายจับได้ จริงๆแล้วนะครับ เขาไม่สามารถบอกได้หรอกครับว่าเขามีหลักฐานอะไร เพียงแต่เป็นขั้นตอนของกระบวนการในการรวบรวมหลักฐานหนึ่งต้องขอ statement จากธนาคารนะครับเราจะขอทางข้างก็ไม่ได้นะครับเราต้องขอโดยชอบด้วยกฎหมายเพราะไม่นั้นเดี๋ยวผู้ต้องหานะครับเขาสู้เรื่องที่มาของเอกสารว่าชอบหรือไม่ชอบนะครับ แล้วก็ในการขยายเครือข่ายเนี่ยเนื่องจากว่ามีการ นะครับพาดพิงนะถึง4บอใบไม้เนี่ยนะ ถึงพวกไอ้เบนซ์พวกอะไรเนี่ยนะครับ ก็ มีการดำเนินการ สืบสวนสอบสวนนะ ดังนั้นเนี่ยการจะเอาผิดใครเนี่ยมันต้องใช้เวลา จะไปปุ๊บปั๊บเอาดังใจทุกคนเป็นไปไม่ได้นะครับแล้วก็มาเก๊า888เนี่ย นะครับผมบอกให้เลยว่า backup เนี่ยนะของมาเก๊า888เนี่ยนะครับ ก็เป็นอดีตนะ อดีตตำรวจระดับสูงอดีตนักการเมืองระดับบิ๊กของรัฐบาลนะต้องบอกว่าอดีตนักการเมืองของบิ๊กรัฐบาลอดีตตำรวจระดับสูงนะครับดังนั้นเนี่ยแล้วก็ยังมีเครือข่ายที่เป็นตำรวจเนี่ยอีกจำนวนหลายคนดังนั้นข้อมูลข่าวสารในการทำคดีมาเก๊า888ของสท.หรือกองบัญชาการตำรวจไซเบอร์ก็มีไส้ศึกอยู่ในกองบัญชาการตำรวจไซเบอร์ แม้กระทั่งการออกหมายออกอะไรก็แล้วแต่นะครับผู้ต้องหารู้ตัวก่อนล่วงหน้าตลอดเพราะว่ามีคนนะครับเขาเรียกว่าขายชาตินะขายชาติขายข้อมูลโดยไม่คำนึงถึงหน่วยนะครับยอมขายศักดิ์ศรีความเป็นตำรวจ นะครับจึงนำข้อมูลไปบอกกระบวนการของมาเก๊า888กระบวนการของไอ้เบนซ์ของไอ้ไบค์นะครับที่เป็นตำรวจตม.2นะ ดังนั้นเนี่ยทั้ง4บอยไม้เนี่ยนะครับ ถึงแม้จะหลบหนีไปก็ตามนะครับนะผมเชื่อว่ากองบัญชาการตำรวจไซเบอร์ ยังมีหมากเด็ดนะที่จะต้องดำเนินการอีกหลายวันนะครับเนื่องจากว่าคดีนี้เป็นคดีที่เกี่ยวพันกับเงินจำนวนนับหลายหมื่นล้านนะวงตรงว่าไม่ต่ำกว่า 20,000 ล้านนะครับของกระบวนการเบนซ์เนี่ยนะครับที่เป็นนะพวก เป็นอดีตแฟนสาวของนะคุณดิวอิสรานะครับดังนั้นเนี่ยนะ ให้กำลังใจเจ้าหน้าที่หน่อยในการทำงาน นะครับไม่ใช่ด่าอย่างเดียว นะคุณมีคอมเมนต์ด่าเขาอย่างเดียวคุณไม่เคยให้กำลังใจเจ้าหน้าที่เลยแต่คุณรู้ไหมว่า นะครับข้อมูลที่ผมให้เจ้าหน้าที่ไปบางส่วน นะครับเจ้าหน้าที่ก็มีบางส่วน พอผสมกันแล้วเนี่ยนะครับก็ถึงได้มีปฏิบัติการนะ แล้วก็สิ่งสำคัญคือก็ได้จากคุณดิวอิสราด้วยนะครับที่ยอมออกมาเสี่ยงในการเปิดโปงนะครับกระบวนการเหล่านี้แต่ก็ต้องบอกว่า เขาไม่ธรรมดาเขามีอดีตตำรวจระดับบิ๊กนะแล้วก็ปัจจุบันก็ยังมีอดีตนะตำรวจนะระดับนายพลนะครับคุ้มกะลาหัวไอ้พวกนี้อยู่นะครับดังนั้นก็ต้องเข้าใจเจ้าหน้าที่ในการทำงานนะครับทุกอย่างนะ แม้กระทั่งคุณดูได้เลยว่าแม้กระทั่งเที่ยงคืนตีสองก็ยังไปค้นผับที่ RCA นะก็ยังมีการไป operation ในตอนเช้ามืด6 โมงกว่า นะครับทำกันไม่ได้หยุดได้หย่อนนะ ดังนั้นเนี่ยก็ต้องเรียนนะครับว่า เราทุกคนนะ ก็พร้อมที่จะปราบปรามนะครับกระบวนการที่เกี่ยวข้องกับตำรวจนอกรีตนะครับผมยังมีอีก15นะ15 user นะครับเรียกว่า15 user ที่มีมูลค่าอีก 25,000 ล้าน ร่วมกับกองบัญชาการตำรวจไซเบอร์ที่จะมีปฏิบัติการ operation กันอีกนะครับในสัปดาห์หน้าเนื่องจากว่าสัปดาห์นี้ นะครับในวันจันทร์อังคารพุธเนี่ยผมติดขึ้นศาลนะครับถึงวันที่15ดังนั้นเนี่ยจริงๆเราจะมี operation ร่วมกันนะครับภายในวันที่15แต่ผมก็ขอให้พ้นวันที่15ไปก่อนเพราะว่า เนื่องจากว่าผมยังติดคดีนะครับขึ้นศาลกับคุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์เนี่ยนะครับอีก2วัน แล้วก็พรุ่งนี้ขึ้นคดีของทนายของแซนที่ศาลสมุทรปราการ อังคารพุธขึ้นคดีจุรินทร์ที่ศาลอาญารัชดา นะครับ แล้วก็มีไปฟังคำพิพากษานะคดีออฟนะครับนะแล้วก็คดีที่เดชาฟ้องผมด้วยนะ ดังนั้นเนี่ยเราจะเสร็จสิ้น หลังจากวันที่15ไปแล้วเนี่ยเราจะว่างนะครับเราจะมี operation ร่วมกับตำรวจกองบัญชาการตำรวจไซเบอร์ในการปราบปรามตำรวจนอกรีตที่เป็นเจ้าของเว็บพนันออนไลน์นะอีก ผมบอกให้เลยว่า อีกเป็นร้อยๆอีกเป็นร้อยๆคนนะครับ ร้อยๆคนนี่คือเป็นเจ้าของเว็บนะครับที่เป็นแฟรนไชส์แล้วยังไม่รวมเครือข่ายอีกจำนวนมหาศาลนะครับไม่ต่ำกว่า 200-300 คนนะครับแล้วเว็บพวกนี้เป็นเว็บเครือข่ายเดียวกันหมดนะกับไอ้เบนซ์กับไอ้พวกเนี้ย4คนเนี้ยนะมันเชื่อมโยงกันหมดแหละนะครับกับเครือข่ายที่ผมจะเปิดทั้งหมดมันเป็นลูปใหญ่มีปริมาณเงินนับแสนล้านบาทนะครับของขบวนการเหล่านี้ซึ่งเราได้มีการส่งไปให้ปปง.
ดำเนินการนะครับตรวจสอบเส้นทางการเงินรอไว้แล้วนะครับหลังจากที่มีการออกหมายจับนะภายในหลังจาก15ไปแล้วเนี่ยสามารถฟรีซเงินอะไรต่างๆที่เป็นทรัพย์สินได้ทั้งหมดนะครับวันนี้ก็เลยแจ้งให้พี่น้องประชาชนทราบว่าให้กำลังเจ้าหน้าที่นะครับกองบัญชาการตำรวจไซเบอร์นะด้วยนะครับนะเพราะว่าเขาก็พยายามทำเต็มที่นะครับไม่มีใครไม่อยากจับหรอกครับนะไม่ใช่ว่า เขาไม่ตั้งใจทำแต่ขั้นตอนของพวกนี้เนื่องจากว่านะครับเซิร์ฟเวอร์เนี่ยอยู่ที่ประเทศเขมรเซิร์ฟเวอร์นะอยู่ต่างประเทศนะครับดังนั้นเนี่ยนะต้องเข้าใจการทำงานของเจ้าที่ด้วยไม่ใช่ด่าอย่างเดียวนะอันนี้เรียนให้ทราบนะครับนะ พี่น้องประชาชนครับ เมื่อ2วันที่ผ่านมานะ ผมได้ เป็นผู้แจ้งเบาะแส โดยประสงค์รับรางวัลสินบนนำจับ 35% ของเถื่อน นะครับ ที่ชื่อว่า นะ ไอซูไก่เค ไอซูไก่เคเนี่ยครับเป็นคนจีน สีดำ ที่ประกาศ ศักดาทั่วเมืองไทยในวงการของเถื่อนรายใหญ่แล้วก็วงการชิปปิ้งนะครับ ไอซูไก่เคเนี่ยนะไอซูเนี่ยมันบอกเลยว่า ตำรวจเมืองไทยเหมือนสุนัข เอาตังค์ให้มัน พอมันกินเข้าไป มันก็ทำอะไรกูไม่ได้ นี่คือไอซู ที่มีของเถื่อนอยู่ในพื้นที่ของจังหวัดสมุทรสาคร ซึ่งมีการจ่ายส่วยให้กับผู้กำกับสมุทรสาคร จ่ายให้กับกองบัญชาการตำรวจภูธรภาค 7จ่ายให้สืบตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรสาคร จ่ายให้ทุกหน่วยราชการของเมืองไทยจนกระทั่งไอซูประกาศกล้องเลยว่า ตำรวจเหมือนหมานะตำรวจเหมือนหมาที่เอาชิ้นเนื้อโยนให้ ก็ทำอะไรกูไม่ได้นี่คือสิ่งหนึ่งที่ผมที่รักตำรวจนะและทำงานร่วมกับตำรวจมานานกว่า10 ปี รับไม่ได้ที่ไอซูซึ่งเป็นคนจีนนะประกาศศักดา นะครับบอก ชิปปิ้งบอกผู้ค้าของเถื่อน ตั้งแต่พระราม 2ไปเลยที่เขาอ้างว่าเป็นหัวมังกร ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะมี operation ใหญ่เหมือนกันนะครับซึ่งขณะนี้เนี่ยนะครับภายใต้การกำกับดูแลของท่าน พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์พิพัฒน์ท่านผบ.ตร. ได้ตั้งชุดปฏิบัติการพิเศษคือปราบปราม ละเมิดทรัพย์สินทางปัญญานะซึ่งมีอยู่จำนวนหลายชุดนะครับในการที่ เปิดศักราชใหม่นะ ในการดำเนินการตรวจค้น นะครับ โรงงานของไอซูกับไอเค ไอเคนี่เป็นลูกรักของผู้การจังหวัดปากน้ำ นะครับผู้การปากน้ำให้การดูแลไอเคกับไอซูนะซึ่งไอเคเนี่ยผู้การปากน้ำเป็นคนแต่งจัดงานแต่งงานให้นะครับซึ่ง เราสามารถนะครับปฏิบัติการในการตรวจค้นโรงงานที่บางปูนะที่มี AK นะครับเป็นเจ้าของนะครับโรงงานร่วมกับไอซูนะสามารถยึดนะครับ ยาปลุกเซ็กนะครับนะยาปลุกเซ็กทั้งชายและหญิงมูลค่ากว่า5ล้านบาทนะครับซึ่งจากการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่อย.ที่เรา นำไปนะครับร่วมกับปคบร่วมกับปสร่วมกับ นะชุดปราบปรามละเมิดทรัพย์สินทางปัญญานะ ดำเนินการตรวจสอบพบว่าไอซูกับไอเค เอายาปลุกเซ็กของปลอม มาขายให้กับพี่น้องประชาชนใน Lazada นะครับยาปลุกเซ็กเนี่ยนะครับบอกว่ากินเข้าไปแล้วเนี่ยจะทำให้หำใหญ่นะผู้หญิงก็เหมือนกับอกฟูรูฟิตอะไรของเขาเนี่ยนะครับซึ่งปรากฏว่าจากการตรวจสอบแล้วเป็นเรื่องของเจลหล่อลื่นเท่านั้นนะครับซึ่ง เรามีการยึดนะครับสินค้านะครับละเมิดลิขสิทธิ์นะมีการยึดของยาที่เป็นของปลอมนะทุกอย่างเนี่ยนะครับ ได้จำนวนมาก เอาง่ายๆว่ามากกว่า10ล้านบาทนะครับในการทลายกระบวนการของไอซูและเครือข่ายโดยมีผู้กำกับบางปูผู้กำกับบางพีนะครับรับสวยในการรับเงินใต้โต๊ะของผู้ไอซูโดยชุดสืบสวนของบางปูและบางพีร่วมในการรับสวยของไอซูกับพวกทั้งไอเคด้วยนะซึ่งเรื่องนี้ชุดสืบสวนของตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรปราการก็รับสินบนของไอซูกับไอเคด้วยซึ่งไอซูกับไอเคบอกเลยว่าตำรวจเหมือนหมาที่รับเงินของมันไปแล้วทำอะไรมันไม่ได้ก็เพราะเป็นแบบนี้ไงครับมีการนะครับขนาดว่าเราออกหมายค้นนะครับเวลา 11:30 น.แล้วนัดหมายกันบ่ายโมงนะครับที่จะเข้าจุด operation ร่วมกันนะปรากฏว่าหลังจากรับหมายไปแล้วจุดที่1นะครับภายใต้การกำกับดูแลของพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วนะครับผู้บังคับการปราบปรามป้องกันและปราบปรามการทุจริตประพฤติมิชอบเป็นผู้นำทีมนะโดยให้ลูกน้องนำทีมไปข่าวไม่มีรั่วนะครับสามารถจับไอเคได้ เจ้าของเนี่ยมือขวาของไอซูยึดของนะได้จำนวนมากกว่า10ล้านบาทนะครับนะแต่จุดที่2ซึ่งมีไอเคดูแลเหมือนกันและมีแรงงานเถื่อนมากกว่า100คนที่ไม่มีบัตรเลย นะครับแต่ตำรวจตม.ปากน้ำกับรับสินบนของไอซูไก่เคบอกให้มีการเอาแรงงานเถื่อนมาใช้นะครับในโรงงานที่บางปลาอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ โดยการเอาคนงานออกไปก่อนที่เราจะเข้าค้นเนี่ยครึ่งชั่วโมงนะแล้วก็มีการปล่อยให้โรงงานโดยไม่มี คนที่เป็นเจ้าของอยู่ สามารถยึดทรัพย์นะครับจำนวนมากนะแต่ก็มีเจ้าหน้าที่นะของปากน้ำเข้ามาขอเคลียร์นะครับดังนั้นเนี่ยนะครับผมไม่ยอมนะผมก็เลยบอกว่าถ้าไม่ดำเนินคดี แล้วเดี๋ยวจะตามเรื่องนี้ต่อนะครับเพื่อจะต้องการยึดนะครับดำเนินคดีไก่ซูไก่เค โดยการดำเนินคดีนะ ในข้อหาฟอกเงินต่อนะครับเพราะว่าของเถื่อนของพวกนี้เป็นของผิดกฎหมายซึ่งเป็นมูลฐานความผิดฐานฟอกเงินผมจะดำเนินคดีแล้วก็ร้องมาที่ตม.เพื่อให้ดำเนินคดีกับไอซูไก่ไอเค นะให้มีการยึดพาสปอร์ตแล้วก็ยึดวีซ่านะครับเพิกถอนนะแล้วก็ส่งตัวกลับประเทศจีนหลังจากที่มีการดำเนินคดีนะครับที่ศาลเรียบร้อยนะครับนะเอาตัวไปขังนะในเรื่องของทำผิดกฎหมายนะครับและส่วนเจ้าหน้าที่เนี่ยก็จะมีการดำเนินคดีโดยจะทำหนังสือร้องผบ.ตร.ให้ตั้งกรรมการสอบ5เสือโรงพักทั้งบางปูและบางพีแล้วก็ขอให้มีการตั้งกรรมการสอบผู้การปากน้ำด้วยฐานปล่อยปละละเลยไม่พอยังรู้สมรู้ร่วมคิดในการดูแลไอ้เคนะครับที่มีการเปิดของเถื่อน นะครับจำนวนกว่า100 ล้านบาทนะครับแล้วก็มีการปล่อยให้มีการใช้แรงงานเถื่อนนะครับโดยจะนำหนังสือร้องกับผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองว่าโรงงานของไอซูเนี่ยนะไก่เคเนี่ยที่บางปลาบางพีเนี่ยมีการใช้แรงงานเถื่อนที่ไม่มีบัตรเลยนับร้อยคน อันนี้เป็นเรื่องของการ รับไม่ได้ที่คนจีนสีดำนะครับอย่างไอซูเนี่ยนะ มีธุรกิจเป็นพันล้านแต่กล้านะครับดูถูกตำรวจไทยว่าตำรวจเป็นหมา พี่น้องประชาชนชาว ข้าราชการที่เป็นตำรวจคิดดูสิครับว่าเขาดูถูกคุณเป็นหมาคุณรับได้อย่างไรตำรวจปากน้ำตำรวจสมุทรปราการตำรวจบางพีตำรวจบางปูนะแล้วก็ผู้การปากน้ำเนี่ยนะครับผู้การพันลบเนี่ยนะไปสนับสนุนไอซูได้ยังไงนะรู้อยู่แล้วว่าเขามีของเถื่อนมากกว่า200 ล้านมีการใช้แรงงานเถื่อนนะครับจำนวนนับร้อยคนโดยที่ไม่มีบัตร แต่ไปส่งเสริมในการรับเงินสวยนะครับขอไอซูไก่เคแล้วปล่อยให้มันเรียกว่าไอหมา เป็นหมาคิดดูแล้วกันพี่น้องข้าราชการตำรวจเจ็บปวดไหมครับที่คนจีนสีดำอย่างไอซูไก่เคดูถูกตำรวจไทยว่าเป็นหมานะเป็นสุนัขรับใช้เอาเงินไปก้อนหนึ่งมันก็ทำอะไรกูไม่ได้แล้วนี่คือความเจ็บปวดของชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมนะ ที่ คนจีนสีดำมาทำหากินในเมืองไทยแต่มันดูถูกตำรวจไทยว่าเป็นหมานะ ดูถูกตำรวจไทยว่าเป็นหมาโดยเฉพาะตำรวจปากน้ำเนี่ยชุดบางปูชุดบางพีนะแล้วก็ผู้การปากน้ำในการเอาเงินของพวกนี้นะครับรับเป็นรายเดือนนะแล้วก็รับเป็นก้อนใหญ่ในการปล่อยพวกนี้ขนของเถื่อนนะครับจำนวนมาก นะพี่น้องประชาชนที่ดูผมไปค้นเนี่ยด้วยความเจ็บปวด เห็นแล้วก็ มันน่าทุเรศมากๆนะ เอายาปลุกเซ็กที่เป็นของปลอม มาหลอกขายคนไทย ผมได้ถามนะครับว่าทำไมถึงยาเนี่ยเป็นยาที่แท้ไหม เขาบอกว่ายาเนี่ยมันไม่ใช่ของจริงหรอกเพราะคนไทยหลอกง่าย นะครับผมว่าแล้ว ทำไมคนแก่ซื้อไปทำไมไม่ยอมหำไม่ใหญ่สักทีอย่าหำเท่าเดิมเหมือนเดิมเพราะมันยาปลุกเซ็กที่ไหนมันไม่ใช่ มันบอกว่าทายานี้แล้วทำให้หำใหญ่ ทาเท่าไหร่มันก็ไม่ใหญ่มันก็เท่าเดิมเพราะว่ามันเป็นเจลแอลกอฮอล์มันเป็นเจลหล่อลื่น ของผู้หญิงเนี่ยบอกทาแล้วมันจะฟิตนะมันจะทำให้อกใหญ่ ทาเท่าไหร่ก็เหมือนเดิมเพราะอะไรเพราะมันเป็นเจลอย่างเดียว นี่คือความอัปยศของวงการตำรวจไทยในยุคนี้ของปากน้ำ ที่มีการปล่อยให้มีของเถื่อนนะครับในโกดังเถื่อนในจังหวัดสมุทรปราการจำนวนมากซึ่งเราก็จะมีการชี้เป้าเพื่อรางวัลสินบนนำจับ 35% ต่อไปก็ต้องกวาดให้เกลี้ยงในจังหวัดสมุทรปราการนะครับ ก็ตามมาด้วยภาค 7นะก็บอกเลยว่าพี่โอนะครับผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 7ปล่อยให้มีคนเดินเก็บของเถื่อนอันนี้ก็เหมือนกัน นะครับเดี๋ยวเราจะมี operation อีกรอบหนึ่งนะหลังจากวันที่15แล้วเราจะเริ่มจับทุกวันนะครับวันเว้นวันวันเว้นวันวันเว้นวันเราจะเริ่มเป้าภาค 1กับภาค 7ในการกวาดล้างของเถื่อนแล้วตามมาด้วยนครบาลตั้งแต่หัวมังกรก็คือพระราม 2ที่คุยนักคุยหนาว่าที่นี่คือหัวมังกรมีผู้ใหญ่ในสำนักงานตำรวจแห่งชาติดูแลเราก็จะกวาดตั้งแต่หัวมังกรตั้งแต่บางขุนเทียนนะครับในพื้นที่ของบกน.9นะครับไล่ไปเลยครับจนถึงนะหนองแขมนะครับให้หมดนะของเถื่อนพวกนี้ซึ่งขณะนี้นี่มีการตั้งชุดเฉพาะกิจนะแล้วผมบอกได้เลยว่าภายใต้การกำกับดูแลของท่านพลตำรวจ เอกต่อศักดิ์สุขวิมลไม่มีการรับเคลียร์ทั้งสิ้นไอกระบวนการของไอซูไก่เคเนี่ยนะครับผมบอกให้เลยว่าวิ่งเคลียร์ยังไงก็วิ่งเคลียร์ไม่ได้รับรองได้ว่าเดี๋ยวจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดแล้วผมจะเป็นคนติดตามคดีของไอซูเนี่ยให้ได้เพราะว่ามันดูถูกตำรวจไทยเป็นหมา พี่น้องประชาชนคิดดูนะอันนี้คือหนึ่งที่เรารับไม่ได้เลยนะครับดูถูกตำรวจไทยเป็นหมาคิดดูแล้วกันนะมาทำมาหากินในเมืองไทยเสือกดูถูกตำรวจไทยว่าเป็นหมาเพราะว่าเป็นสุนัขรับใช้มันนี่ความเจ็บปวดตั้งแต่ภาค 1ภาค 7นะครับโดยเฉพาะในปากน้ำเนี่ยนะเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะว่าพฤติกรรมของคนพวกนี้ ทำไมถึงกล้าค้าของเถื่อนในพื้นที่ของสมุทรปราการจำนวนมาก ก็เพราะว่าหนึ่ง มันดูถูกตำรวจไทยว่าเป็นหมาเนี่ยเพราะเอาเงินไปให้รายเดือนนะ ดังนั้นเนี่ย ความเจ็บปวดแค่นี้ยังไม่พอพี่น้องประชาชน นะ ถ้าเราปล่อยไว้ให้คนจีนสีดำพวกนี้ นะครับ สามารถใช้เงินซื้อนะแล้วดูถูกตำรวจไทยเป็นหมาได้ แล้วตำรวจจะมีศักดิ์ศรีไหม ศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์ศักดิ์ศรีของความเป็นคน แล้วจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนตำรวจไทย ที่ไอซูเนี่ยมันกล้าหาญชันชัยแดกเหล้าในวงชิปปิ้งแดกเหล้าในวงค้าของเถื่อนด้วยกันบอกตำรวจเป็นหมา นะอันนี้ผมรับไม่ได้เลยนะ ก็ต้องบอกเลยว่าทุกเครือข่ายของไอซูนะครับทุกอย่าง เดี๋ยวจะมีการ operation นะครับทุกจุดให้สิ้นซากนะครับแล้วจะเอาตัวมันกลับไปยังประเทศจีนจะไม่ให้มันอยู่ในเมืองไทยเพราะว่า ถือว่ามันดูถูกตำรวจไทยถ้าตำรวจไทย ในเมื่อบางคนเนี่ยยอมขายตัวให้มันโทรศัพท์แจ้งให้มันเอาคนงานหนีเนี่ยผมถือว่าไอ้พวกนี้คือพวกไร้ศักดิ์ศรีว่าเป็นตำรวจนะถือว่าพวกนี้เป็นหมาที่มันดูถูกนะครับดังนั้นเนี่ยนะ พฤติกรรมของคุณคุณต้องรักองค์กร ไม่ใช่ไปรักเงินของไอ้ซูกับไอ้เคนะดังนั้นเนี่ยผมจะดูว่าวันที่ไปจับเนี่ยนะครับเมื่อวันศุกร์เนี่ยนะและถ้ายังไม่มีการดำเนินการอะไรเนี่ยเดี๋ยวผมจะเป็นคนร้องทุกข์กล่าวโทษเองเพราะผมเป็นผู้เสียหายที่มีการเป็นคนแจ้งเบาะแสแล้วก็หวังรางวัลสินบนนำจับ 35% ตามที่มีการร้องทุกข์กล่าวโทษไว้